ฉัน ใช้เวลาอดทนดูมาตั้งแต่วันพุธวันพฤหัส
ครับ
วันพฤหัสไม่ได้ออกประจัดรายการแต่เช้านะ
มีสองตอน
มีสองตอนคือวันพุธมีภาคหนึ่งภาคสองเป็นภาพของพระเกษม
ใช่
เป็นยังไง
คือดูแล้วเนี่ยนะ พอไปแล้วเนี่ยคุณสรยุทธ์ก็ไม่ได้ไปที่วัดถูกไหมก็ออกออกมาคนละครึ่งทางนะฮะ
อืม
แล้วก็คำถามเลยคำถามแรกที่ผมจำได้นะ คุณสรยุทธ์บอกว่า ผมคือหลวงพ่อนี่จะจะอยู่ในสติอารมณ์ใช่ไหมจะควบคุมได้ใช่ไหมเพราะคุณสรยุทธ์ก็กลัวเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ถามบอกว่าเฮ้ย ทำไมต้องท้า แต่จริงๆเขาบอกไม่ได้ท้า แล้วก็ไม่ได้อยากดังด้วยเขาบอกว่าพระอยากดังนะ
อืม อ่ะทำไมจะไม่อยากดังล่ะ
ก็หลวงพ่อบอกไม่อยากดัง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทำไปถ้าคุณไม่สนใจมันก็ไม่ดัง คุณมาสนใจเอง
อ๋อหมายถึงว่าคุณสรยุทธ์ไปสนใจของเขาเอง
ใช่
อ่ะก็ไปท้าเขาออกขนาดนั้นสรยุทธ์สรยุทธ์อยู่ไหน
ถ้านายแน่จริง
มาสิ มานี่อ่ะคุณสรยุทธ์เข้าไป
ใช่
ตอนนั้นไปมีคนดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองจะรู้สึกว่าเออ
โอ้โห
จุดเสื่อมของศาสนามันก็มีจริงๆบอกว่าอย่าไหว้เลยพระพุทธรูปพระต้องกินบุฟเฟ่
ก็อันนี้เป็นมุมมองของพระเกษม
อืม
แต่ว่าก็คือตอนช่วงที่คุณสรยุทธ์สัมภาษณ์นี่มันดุเดือดเหลือเกิน โอ้โห มันผมกลัวแทนอ่ะ
แต่ที่ฉันรับไม่ได้จริงๆ สภาพนี้อย่าเปิดเลยค่ะดูแล้วเสื่อมฉันก็ว่าจริงแต่ต้องให้เห็นว่าเดี๋ยวบางคนยังคิดไม่ออกคือบางคนบอกแต่ที่ฉันรับไม่ได้ที่สุด คือเราเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กจนโตว่า เราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ต้องมีคำว่ากตัญญู
โอ้โห
เกษมด่าพ่อแม่นะฮะด่าพ่อบอกเรียกพ่อในนรกลงมาขึ้นมาด่าไหนดูสิไหนดูหน่อยต้องดูต้องดู
คือนี่เป็นตอนที่คุณสรยุทธ์เนี่ยสัมภาษณ์
พอจะเอาด่าพวกเถระสมาคมออกด่าออก
เถรสมาคมไม่ใช่เฉพาะกรรมการแต่พวก
YouTube ทุกวัน
ทั้งหมดทั้งประเทศ
คือด่าหมดเลย
แม้แต่ไปอยู่ต่างประเทศอีกด้วยขอให้เป็นภิกษุที่ถือสังกัดสังกัดใน ธรรมยุตนิกายของเถรวาทนี้
แม่ฉันอยากจะเห็นตอนเกษมด่าพ่อ
ไม่ได้บอกว่าห้ามมา ห้ามรับเพื่อตนแต่ถ้ารับเพื่อผู้อื่นไม่ต้องอาบัติ
โอ้โห แรงมาก
นะคุณหาฮะเอาเกษมด่าพ่อสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็บอกอย่างนี้ยังเรียกว่าพระอีกเหรอ ด่าพ่อตัวเองคืออันนี้ฉันรับไม่ได้คือโอเค ในในมุมหลายๆมุมเนี่ยเกษมก็พูดถูกเยอะเกษมพูดถูกเยอะ คือประมาณว่าเออ เกษมพูดถูกอะไรอย่างว่าพระห้ามรับเงินห้ามอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ครับ
แต่ จริงๆแล้วเนี่ย เกษมก็ไม่ควรจะ ยังไงล่ะ ด่าพ่อ
ถึงว่า พ่อจะผิดหรือยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ควรอ่ะ
อืม
แต่นี่พูดแบบเต็มปากเลยว่าพ่อแบบเป็นคนไม่ดี
อยากจะบอกอย่างนี้ฮะว่า เอาตรงๆ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบางคนถามว่าคุณสรยุทธ์ก็บอกอ้าวคนก็ต้องบอกว่าแล้วมาสัมภาษณ์หลวงพ่อทำไม คือถ้าพี่ยุทธบอกว่าถ้าสมมติไม่ไปสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะไม่จบ
ครับ
พระเขาจะลง YouTube อย่างเงี้ยทุกวัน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 เขาก็เกรงว่าเด็กเวลาเด็กไปเปิดดูอะ
ครับ
อย่างพวกเราโอเคอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่า
ครับ
มันมีสติ
รู้แล้ว รู้อะไรเป็นอะไร
แต่ณวันนี้เด็กที่เล่นไอทีจริงๆเนี่ยอายุสิบกว่า
อืม
สิบสอง สิบสามสมมติเด็กอายุสิบสอง สิบสามไปเปิดดูอย่างนี้เป็นข่าวไม่กี่พระเกษมเขาพูดอยู่แล้ว
ครับ
ว่าเขาด่าลง YouTube ทุกวัน
ด่าทุกวันด่าหมดเลยใครรับตรงรับตังด่าหมด
ถูกต้องไหมฮะ
ถูก
ด่าปุ๊บแล้วเด็กมันจะไหว้พระกันทำไม เมื่อถ้าสมมติไปฟังเหมือนกับคนเราฟังฟังเพลงทุกวันทุกวันมันก็ร้องเพลงได้
ใช่
ปรากฏว่าถ้าสมมติเด็กไปฟังลง YouTube ทุกวันทุกวันว่าแบบว่าไม่ไหว้พระพระพุทธรูปไม่มีความหมายอ้าวไปทำลายพระกันมันถึงมีโจรโจรไปขโมยทองพระโจรไปตัดเศียรพระ
อืม
ถ้าเด็กไปฟังกันอย่างนี้ทุกวันคุณสรยุทธ์เลยตัดสินใจอันนี้คือคุณสรยุทธ์อาจจะไม่ได้พูดในรายการนะครับ
ครับ
ทางช่องสามเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคพี่ยุทธไปเถอะ
ไปสัมภาษณ์
โดยส่วนตัวถามคุณสรยุทธ์ก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์อย่างนี้ไหม
ครับ
ฉันพูดในฐานะที่ก็รู้จักกับทีมงานเขาพอสมควรนะ
อืม
ฉันว่าเขาไม่ชอบหรอก
โอ้โหก็มันเสื่อมอ่ะ
พี่ยุทธก็ไม่ชอบสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องหมอดูเขาไม่สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ถ้าสมมติไม่สัมภาษณ์พระพูดอยู่แล้วว่าลง YouTube ทุกวัน
ครับ มันก็
ลง YouTube ทุกวันสมมติเด็กเก้าขวบสิบขวบสิบสองขวบสิบสามขวบดูทุกวัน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 อะไรจะเกิดขึ้นกับเด็ก
เอาแค่เรื่องพระพุทธรูปนะมันมีส่วนเหมือนกันนะในความคิดผมที่จะทำให้ศาสนาเนี่ยอยู่ดำรงต่อไปเพราะว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นเราจะรู้ได้ยังไงมันมายังไงโอเคมันก็ได้เห็นน่ะบางคนมันนึกไม่ออกจินตนาการมันต่ำอ่ะ
อืม เมื่อกี้บอกว่าไงนะก่อนมาคุยกับคุณสรยุทธ์ไปคุยกับเปรตมาก่อนสัตว์เปรตหรือเปล่าฮะ
ไปเห็นเห็นมาแล้ว
ไปเห็นเปรตเปรต
เห็นเปรต
ปุ๊บบอกเปรตเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวไปคุยกับสรยุทธ์ก่อน
ใช่
เอ๊ะคุณสรยุทธ์ฮะ
คุณสรยุทธ์ก็บอกนะ พระบ้าเปล่า
อืม
พระผมไม่ได้บ้าคนเห็นผีมันบ้าตรงไหน
โอ้
มีหลายคนอยากให้เราพูด กับ คุณมดดำกับคุณอะไรวะ แตงโม อ่ะกับไอ้น้องแตงโม เราก็คิดว่าตอบก็ได้ โต้ก็ได้ โต้ว่า เฮือ ใครเกินจะพูด